วันนี้นะครับแพนมารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งจากแบรนด์ Rabbit Ice รุ่น Curve Series ครับ เครื่องนี้ถูกเสริมแกร่งด้วยเทคโนโลยีประจำปี 2022 ครับ เดี๋ยวแพนลองเงียบเสียงทุกคนดูนะ เป็นไงครับ เครื่องทำงานค่อนข้างเงียบเลย แล้วก็เครื่องนี้นะครับเป็นน้ำแข็งแบบหัวกระสุนเคี้ยวสนุก เดี๋ยววันนี้เนี่ยแพนจะมาแบไต๋ทุกคนได้ดูครับ ด้านหลังแพนนะครับคือเครื่องผลิตน้ำแข็งเกล็ด ชื่อรุ่นว่า Love nugget ครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ประจำปี 2022 นะครับที่เป็นเครื่องผลิตน้ำแข็งเกล็ดทรงนักเก็ตกล่าวคือจะเป็นรูปทรงเพชรเม็ดสี่เหลี่ยมขนาดเล็กครับ พอขนาดเล็กเนี่ยเราใส่น้ำแข็งในแก้ว ก็จะได้ปริมาณน้ำแข็งที่เยอะขึ้นทำให้เครื่องดื่มเนี่ยเย็นเร็วแล้วก็เย็นนาน ถือว่าเป็นเครื่องผลิตน้ำแข็งเกล็ดที่เล็กที่สุดในปี 2022 เลยครับอย่างที่แพนบอกนะครับว่ารุ่น Love nugget เนี่ยเป็นเครื่องทำน้ำแข็งที่เป็นเกล็ดใช่ไหมแต่ว่าข้างหน้าแพนครับเป็นเครื่องทำน้ำแข็งที่เป็นหัวกระสุนครับก็คือเป็นรุ่น Curve Series เดี๋ยวแพนมาเริ่มกันที่วิธีการใช้งานก่อนแล้วกันครับง่ายมากๆเลยเราแค่เปิดฝามานะครับเทน้ำลงไปหรือว่าจะเอาถาดพักออกแล้วค่อยเทน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็กดเปิดเครื่องตรงนี้ครับแล้วก็เลือกขนาดน้ำแข็งครับว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่แค่นี้เราก็ได้น้ำแข็งมากินกันแล้วครับ เอาละครับเรามาดูหลักการทำงานของเครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้บ้างครับหลังจากที่เราใส่น้ำเข้าไปแล้วใช่ไหมครับเครื่องจะทำการดูดน้ำขึ้นไปบนคอยล์เย็นด้านบนครับรอบนึงเนี่ยจะใช้เวลาทำน้ำแข็งประมาณ 6-9 นาทีรอบนึงจะมีน้ำแข็งออกมา 9 ก้อนครับเพราะว่ามีคอยล์เย็นอยู่ 9 แท่งนั่นเอง นี่ครับน้ำแข็ง 9 ก้อนประมาณนี้นะครับก็คือครึ่งหนึ่งเกือบเกือบครึ่งแล้วกันของแก้ว 12 ออนซ์นะครับประมาณนี้ ซึ่งน้ำแข็งที่ทำได้นะครับถ้าเกิดเราเอาให้เต็มถังพักน้ำแข็งเลยเนี่ยจะมีน้ำแข็งมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 0.8 กิโลกรัมนะครับใช้ระยะเวลาจนเต็มถังแบบนี้นะครับประมาณ 2.6 ชั่วโมงครับด้านสเปคอื่นๆนะครับน้ำหนักของเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 7.6 กิโลกรัมทางด้านมิติเครื่องก็มีความกว้างอยู่ที่ 242 มิลลิเมตรยาว 353 มิลลิเมตรและสูงอยู่ที่ 330 มิลลิเมตรครับดีไซน์มีความ curve นะครับสวยแบบทันสมัยไม่ได้ดูเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจ๋าจนเกินไปนะครับก็วางคั่นกลางเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าในโซนครัวก็ได้ที่เมื่อรวมเข้ากับมิติเครื่องก็ไม่ได้กินพื้นที่ใช้งานสักเท่าไหร่ครับสำหรับใครที่ถามนะครับว่าเครื่องทำน้ำแข็งนี้กินไฟไหมนะครับทาง Rabbit Ice เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาแล้วครับว่าเครื่องนี้จะกินไฟก็ต่อเมื่อมีการทำน้ำแข็งอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถอดปลั๊กเข้าออกครับสามารถเสียบไว้ได้เลยเมื่อเรากดเปิดเครื่องมันก็ถึงจะเริ่มกินไฟครับซึ่งถ้าเกิดเราเปิดเครื่องให้มันทำน้ำแข็งตลอดเวลาแบบไม่หยุดพัก 24 ชั่วโมงเลยจะกินไฟไม่เกิน 150 บาทต่อเดือนหรือประมาณ 30 ยูนิตครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดใช้บ้างไม่เปิดบ้างนะครับอันนี้การกินไฟก็ลดหลั่นลงมาครับอีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น Curve Series นะครับก็คือเรื่องของเสียงเรียนครับตอนนี้นะครับแพนเปิดแอปที่ชื่อว่า Noise ใน Apple Watch นะครับในการที่จะวัดค่าเดซิเบลหรือว่าความดังของเสียงนั่นเองซึ่งถ้าเกิดทุกคนเห็นค่าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเสียงของแพนตอนพูดปกตินะครับประมาณสัก 75 ถึง 85 เดซิเบลนะครับแล้วเรามาลองเงียบเสียงกันดูครับดูว่าเสียงของเครื่องทำน้ำแข็งจะอยู่ที่กี่เดซิเบลครับ ประมาณ 55 เดซิเบลนะครับ ถ้างั้นเราลองเอาไปจ่อกับพัดลมดูเลย ว่าเสียงที่ดังที่สุดของเครื่องทำน้ำแข็งตอนที่เขาทำน้ำแข็งเนี่ยมันจะประมาณกี่เดซิเบลครับ ประมาณ 68 ถึง 69 เดซิเบลนะครับ อย่างที่เพนบอกว่าเสียงที่เพนพูดปกติเนี่ยประมาณ 75 ถึง 85 เดซิเบล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียงที่เพนพูดแบบนี้ก็จะกลบเสียงเครื่องทำน้ำแข็งไปเลยครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการทำความสะอาดตัวเครื่องกันบ้างครับ จุดแรกเนี่ยคือฝาบนของเครื่องตรงนี้ครับ สามารถเปิดเพื่อทำความสะอาดด้านในได้ แต่ว่าก็อย่าลืมถอดปลั๊กออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ถัดมานะครับคือเครื่องจะมีจุกที่ไว้ใช้ระบายน้ำทิ้งใต้เครื่องครับ ในกรณีที่น้ำข้างในไม่ได้ถูกใช้เป็นระยะเวลานาน และอย่างที่บอกไปนะครับว่าถาดพักน้ำแข็งเนี่ยเราสามารถยกหรือว่าถอดออกได้ เราก็สามารถนำผ้าเข้าไปเช็ดทำความสะอาดในบ่อพักน้ำได้แบบนี้เลยครับ มาถึงข้อสังเกตที่กองบรรณาธิการแบไต๋จะให้ไว้กับคุณผู้ชมเสมอครับสำหรับเครื่องทำน้ำแข็ง Rabbit Ice รุ่น Curve Series ตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อสังเกตอยู่ตรงที่ถ้าเกิดเราทำน้ำแข็ง 2 รอบแรก เราจะยังไม่ได้ขนาดน้ำแข็งที่เราต้องการครับ ขนาดเนี่ยก็จะประมาณอันนี้ครับนี่อันนี้นะครับจะเล็กกว่าที่เราต้องการนิดหน่อยสาเหตุเนี่ยมาจากว่าคอยเย็นยังไม่เย็นมากพอครับเราสามารถสังเกตได้ยังไงครับสังเกตได้โดยการที่ดูว่าคอยเย็นเริ่มมีน้ำแข็งเกาะหรือเปล่า ซึ่งจะเริ่มเกาะนะครับต่อเมื่อทำรอบที่ 3 ขึ้นไปครับจะได้ขนาดประมาณนี้ก็คือขนาดที่เราเลือกไว้ก็คือขนาดใหญ่นั่นเอง ซึ่งเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ง่ายมากๆ โดยเราใส่น้ำเย็นเข้าไปแต่แรกครับในบ่อพักน้ำก็จะทำให้เราได้ขนาดน้ำแข็งที่เราต้องการเร็วขึ้น อีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับก็คือบริเวณบ่อพักน้ำเนี่ยไม่มีอะไรบอกนะครับว่าเราเติมน้ำได้เต็มสูงสุดเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเติมน้ำเยอะเกินไป ก็มีโอกาสที่ถังพักน้ำแข็งเนี่ยจะจมไปอยู่ในน้ำครับทำให้น้ำแข็งที่เราทำออกมาละลายเร็วขึ้นนั่นเองครับรีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับสำหรับเครื่องทำน้ำแข็ง Rabbit Ice รุ่น Curve Series เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,980 บาทครับจากราคาเต็มก็คือ 3,900 บาท และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Love nugget ราคาอยู่ที่ 26,900 บาท ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้เครื่องทำน้ำแข็งแบบเกล็ดครับพิเศษสุดๆนะครับสำหรับชาวแบไต๋ถ้าเกิดซื้อเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น Love nugget เนี่ยแล้วแจ้งว่ารับชมมาจากทางแบไต๋นะครับจะได้รับเครื่องกรองน้ำระบบ RO รุ่น S7 จำกัดเพียง 10 ชุดแรกเท่านั้นนะครับก็แปลว่าถ้าเกิดใครอยากได้เครื่องทำน้ำแข็งไว้ใช้เอง แล้วก็สามารถควบคุมความสะอาดของน้ำแข็งได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ลองดูครับกับเครื่องทำน้ำแข็งจากทาง Rabbit Ice ครับ